สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะครับทุกๆคนอย่าลืมนะครับฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปคนละหนึ่งทีด้วยกันละกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกับผลการจับฉลากของสโมสรลิเวอร์พูลกับรายการยูโรปาลีกกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพราะล่าสุดมันมีโปรแกรมออกมาแล้วนะครับก็อัปเดตกันแบบด่วนๆเลยนะครับเพราะระหว่างที่ผมกำลังแปลข่าวอยู่เนี่ยผลการจับฉลากศึกยูโรปาลีกก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยลิเวอร์พูลจะอยู่ในกลุ่ม E นะครับจะพบกับสโมสรลักซ์จากออสเตรียนะครับแล้วก็ยูเนียน SG จากเบลเยียมแล้วก็ตูลูส FC จากฝรั่งเศสนะครับซึ่งแน่นอนทางลิเวอร์พูลก็เป็นเต็งหนึ่งที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ทีนี้มาต่อกันที่โปรแกรมการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 ของลิเวอร์พูลต่อเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลจะพบกับแมนเชสเตอร์ไม่ใช่สิเลสเตอร์ซิตี้นะครับเพียงแต่ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าจะเตะกันในวันที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งทว่าล่าสุดมีโปรแกรมที่ถูกรายงานออกมาแล้วนะครับโดยเห็นบอกว่าจะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับในวันพุธที่ 27 กันยายน ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะมีการเปิดสนามให้เข้าชมแบบปกตินะแต่จะไม่มีการถ่ายทอดสดให้แฟนบอลทางบ้านเนี่ยดูแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของทางเจอร์เกนคล็อปต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยมันก็มีสื่อเจ้าหนึ่งได้ไปถามความเคลื่อนไหวล่าสุดของไลอันกาเวนเบิร์กกับทางเจอร์เกนคล็อปนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยการเดินเดียวนี้มันอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับในปัจจุบันนี้ไลอันกาเวนเบิร์กก็น่าจะได้กลายมาเป็นแข้งคนล่าสุดของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่นักข่าวคนดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ใช้คำว่า Here we go เขากำลังจะย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลชัวร์ 100% นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับมันมีสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยพอดีไปเจอตัวของทางเจอร์เก้นคล็อปพอดีนะแล้วก็สอบถามถึงเรื่องของไลอันกาเวนเบิร์กด้วยนะครับประมาณว่าในตอนนี้เนี่ยดีลของสโมสรลิเวอร์พูลกับกาเวนเบิร์กมันดำเนินไปถึงขั้นตอนไหนคุณพอจะบอกเราหน่อยได้ไหม เจอร์เก้นคล็อปนะครับเขาก็ตอบประมาณว่าโอ้โหสำหรับเรื่องนี้ผมเสียใจจริงๆที่ผมจะต้องทำให้ทุกคนผิดหวังแต่ผมไม่สามารถพูดถึงนักเตะคนนั้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาซึ่งผมไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากมายเพราะในตอนนี้เขายังไม่ได้เป็นนักเตะของเรานะ แต่ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ตามยังไงซะถ้าหากเราจะได้นักเตะใหม่มันก็คงจะไม่พ้นค่ำคืนนี้นั่นแหละเพราะยังไงซะตลาดนักเตะมันก็จะปิดลงแล้ว เบื้องต้นทางคล็อปก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับซึ่งหลังจากนั้นนักข่าวเจ้าเดิมก็ได้ถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับแข้งในตำแหน่งกองหลังนะครับประมาณว่าในตอนนี้เนี่ยนักเตะอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ไม่สามารถลงสนามได้นี่รวมถึงอิบราฮิมาโคนาเต้ที่กำลังมีอาการบาดเจ็บคุณพอจะบอกเราหน่อยได้ไหมว่าในตลาดครั้งนี้ที่มันมีเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ในตำแหน่งกองหลังหรือเปล่าทางเจอกันคล็อปก็ตอบประมาณว่าสำหรับการเสริมทัพในหลังจากนี้มันจะไม่มีอีกแล้วแต่อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายต่อหลายครั้งถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับนักเตะในตำแหน่งกองหลังทางที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องดึงอะคาเดมี่นั่นแหละขึ้นมาเสียบแทน ทางเจอร์เก้นคล็อปก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของลีลอยซาเน่กันต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดมีสื่อเจ้าหนึ่งในอังกฤษได้ออกมาตีข่าวใหญ่เลยนะครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ระบุเป้าหมายเอาไว้แล้วนะครับว่าหากต้องเสียบังโมออกไปในอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้พวกเขาอาจจะไปเดินดิวด่วนๆของเจ้าลีลอยซาเน่เข้ามาสู่ทีมนะครับก็ในปัจจุบันนี้นะครับอย่างที่รู้ๆกันนะตลาดนักเตะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปั่นป่วนนะครับมีนักเตะคนดังหลายต่อหลายคนที่ถูกดึงไปเล่นในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับและในปัจจุบันนี้บังโมหรือว่าโมเมดซาลาห์เนี่ยก็ถูกตามจีบอย่างหนักเลยนะล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าทางอัลเอลติฮัดเนี่ยยื่นเงินในระดับ150ล้านปอนด์เข้ามาสู่ขอเขาด้วยนะครับเพียงแต่เรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายก็เป็นทางสโมสรลิเวอร์พูลนี่แหละที่ตอบปฏิเสธไปในทันทีนะครับเพราะถ้าหากปล่อยบังโมออกไปในตอนนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับทีมได้ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันมีสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีแผนสำรองเอาไว้เหมือนกันนะครับถ้าหากจับพลัดจับผลู ก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดลงบังโมอาจจำเป็นจะต้องย้ายออกจากทีมนะครับพวกเขาก็จะพยายามไปเดินดีลของเจ้าลีลอยซาเน่เข้ามาในทันทีนะครับเนื่องจากในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้คุยกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในดีลของไอ้เจ้าไลอันกาเวนเบิร์กเอาไว้ในเบื้องต้นแล้วนะซึ่งถ้าหากลิเวอร์พูลจะดึงไอ้เจ้าลีลอยซาเน่มาสู่ทีมอีกคนนึงเนี่ยทางบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าลีลอยซาเน่ในตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีความสุขกับสโมสรสักเท่าไหร่อย่างไรก็ตามนะครับดีลของลีลอยซาเน่เนี่ยในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลยังไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนักนะครับเพราะประเด็นก็คือต้องการที่จะเก็บบังโมนี่แหละเอาไว้กับทีมให้ได้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดณปัจจุบันนี้ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวด่วนที่ถูกรายงานออกมาจากปากนักข่าวที่ชื่อว่าจิมไว้กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดมีการเปิดเผยว่าทางเอลติฮัดเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดลงเข้ามาในระดับ175ล้านปอนด์เพื่อที่จะสู่ขอบังโมนะครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในข่าวตะกี้นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางอัลเอลติฮัดได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในระดับ150ล้านปอนด์เข้ามาแล้วนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยก็เป็นทางลิเวอร์พูลเนี่ยที่ตอบปฏิเสธไปก่อนนะเนื่องจากถ้าหากขายเขาตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับที่จะหาแข้งหน้าใหม่เข้ามาเสียบแทนเพราะตลาดนักเตะในอังกฤษมันจะจบลงในช่วงตี 5ในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันมีนักข่าวที่ชื่อว่าจิมไว้เป็นนักข่าวที่ทำงานอยู่ในสื่อทอล์กสปอตนะครับ ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์แบบด่วนจีเลยนะครับโดยเขาโพสต์ประมาณว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธข้อเสนอในระดับ100ล้านปอนด์สำหรับดีลของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับสโมสรอัลเอลอิตติฮัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่ผมรู้มาหลังจากนั้นก็คือสโมสรซาอุดิอาระเบียยังไม่ยอมที่จะลดละความพยายามพวกเขาจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับยื่นข้อเสนอในระดับ175ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามนะครับมีการวิเคราะห์จากสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคว่าโอกาสที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลจะปล่อยบังโมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับเพราะในตอนนี้เนี่ยตลาดนักเตะเหลืออีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นแต่ประเด็นก็คือเงินจำนวน175ล้านปอนด์เนี่ยก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างมหาศาลมากๆเลยนะครับซึ่งก็คงจะต้องวัดใจนะครับว่าสุดท้ายจอห์น W. เฮนรี่เนี่ยแกจะตัดสินใจยังไงหลังจากนี้นะครับแต่เอาตรงๆนะถ้าเป็นผมมีเงินยื่นมาในระดับ175ล้านปอนด์เนี่ยผมรับไว้ทันทีโดยไม่คิดอะไรมากเลยนะครับแล้วก็เอาเงินก้อนนี้นั่นแหละเอาไปทุ่มซื้อนักเตะคนไหนมาก็ได้เพราะยังไงก็น่าจะสามารถหาแข้งในตำแหน่งกองหน้ามาแทนบังโมได้นะครับถ้าหากมีเงินให้ใช้จ่ายมากขนาดนั้นน่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่ผมเนี่ยเอามาฝากทุกๆคนกันนะครับก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะชอบกันนะครับและถ้าหากชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยกันละกันนะครับผมจะได้มีกำลัง ใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆคนฟังกันในทุกๆวันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะครับขออนุญาตยกมือสองข้างขึ้นมาวางไว้บนหน้าผากและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ